สวัสดีตอนเช้าครับเตลาเสร็จแล้วนะคะเตรียมตัวไปอาบน้ำครับคุณแม่ ตั้งแต่ก่อนนี้ฉันเออตูอายจ๋าเป็นหยังคือเฮ็ดคือจังมีเรื่องหนักใจ
อ้ายจักสิปรึกษาไผ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อห้ามตัว
อัวสัญญา
เรื่องในใจนี้ก็มีอยู่ว่าอ้ายฮักว่าจะอ้วฮักอ้ายบ่
อายยาอายยามาโตอัวบ่เสือ
บ่เคยตัวไผจักเทื่ออ้ายสิตัวอัวไปเพื่ออีหยังเอ้ยวะ
สาบานหน้าไฟให้ครูรู้ตายหากตัวนาง
ตาย เออตายอยู่ลมมาลายเพมัง
เออ ไอ้หักอัวนาง
หัวนางจำไม่ได้ สวัสดีครับ
หากินสิมึงไง
ไอ้เบิร์ด
อืมไปละไปป้าไป
ของนั้นมันสามรอบสี่รอบพุ่นถ้าสิลูกอีก
หาแต่น้ำมาให้หาแต่น้ำมาเฮ็ด
นี่เนี่ยสิบอกสุฟัง
อันไหนโอ๊ย ไอพี่วัดตดใช่ล่ะตดแล้วไปเร็วๆโอ้ยเอาสภาคนเดืออีเมียอีผัวเอาอันนี้ไปเก็บเต็นท์ให้หรอ
แป๊บนึงสิเก็บของก่อน
ไปเก็บเต็นท์ให้เลยแล้วบอกพี่บิวตี้เอานั้นไปซักให้เลยนะที่วางไว้ให้นะอัน
เนี่ยก่อน
เสื้อนะเสื้อกับบริสูทนะ
โอเคโอเค
ถ้าไม่ซักไม่ได้นะงั้นก็เอาไปให้แม่แม่ซักให้นี่ไม่ได้ใส่บอกเธอแล้วนะ
โอเค
ถ้าไม่ซักเธอต้องรับผิดชอบเอาฝนตกหรืออะไรวะ
อะไรเนี่ยรถ
โอ้หลังรถแกะมาเลยแกะมันเลยขอบคุณกำลังใจล้นหลามจากอีพออีเมียเด้อขอบคุณอีพออีเมียทั้งในประเทศต่างประเทศอากราบขอบคุณเพิ่นงามๆพรใดประเสริฐขอให้เกิดขึ้นกับอัน
ขอบพระคุณค่ะ
เอฟ ซี น้องมานะในมือนี้เด้อขอบคุณปัจจัยเออเมื่อคืนนี้หกพันคะแนนเด้อขอบคุณหลายๆเออคือจังใดสมปรารถนาได้อีเมียอีพอเด้อลูกชายที่แกะมาลัยก่อนจะข่าวขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆ
ปัจจัยเดียว อ่ะ
ความหักความแพง
หันมาหนึ่งสองสามโอเค
นั่นดาราเขาเพิ่น
บักท่านบ่ทันสุกจ้า
ใด
นี่ <laughs> บักท่านบ่ทันสุกปานใด
กูจังสั่น
พี่มักพอดีได้มาประท่านบ่สูบ
โอ้
พี่มักหน่วยมันบีบ
เนาะนี่ก็มักบ่ค่อยสุกเด้ เพราะสุกกินบ่เปลี่ยน
เออ
หน่วยขาวๆแหมมันจังแซ่บ
เนาะ
เอาน้องมานะขอตัวขึ้นรถก่อนจะเข้าเด้อแม่แม่เด้อเพราะว่ามันมืดอะนะแต่เอาจะเอาของพลุงพลัง อ่ะขออนุญาตครับแม่แม่ สวัสดีครับมาต่อครับคุณแม่ โอ้ย ขอบคุณความหักความแพงจากอีพ่ออีเมียเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับงามหลายบ่อยากแกะดอกเนาะแต่ว่าเราก็ต้องแกะ เพื่อความปลอดตลอดปลอดภัย ขออนุญาตแกะเด้อแม่เด้อ สวยเราคนเฒ่าตาหน้าดำตัวกลาง ดมเตา แอบหึง แอบห่วง งามคักงามเนี่ยอุ้ย คนละเฮ็ดเป็นตัวอย่างตัวนี้เนาะบัก เอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าน้องมานะจะทำสิ่งนี้เป็น แอบห่วง โอ้ยเงินขาดเงินเจอเงินติด แอบห่วง คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาตเกะแกะพวงมาลัยก่อนแล้วจะได้ไปอาบน้ำนะครับคุณแม่ค่ะ